สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ ชมรมใช่ไหม
อืม
โหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาแล้วเหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานก็ได้เป็นประธานไปแล้ว ก็จะมาดูให้ทุกคนเหมือนเดิมเพียงคนละหนึ่งคำถาม แชร์ออกไปคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
ชมรมเนาะ
อืม
เออ
อย่าลืมแซ่ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน
อ่าฮะ ตามด้วยคำถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์
และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์เพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
อย่าลืมแซ่
โดยทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา
คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์ แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม เข้ามายัง
ก็เข้ามาก็ถามได้เลยยังไม่มีใครเข้ามา
กดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าแชร์
แชร์ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม เรียบร้อย ใครเข้ามาแล้วนะคะ มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วนะคะ ถามไม่ได้แล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์มาแล้ว
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วพิมพ์คำว่า
อืม
แอร์ยี่สิบแปดความรักโสดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่เป็นไปได้ดังใจครับยังโสดต่อไป
โอ้ยถ้ามีความรักช่วงนี้นะ ระวังแบบว่าไปรักแบบรักสามเศร้ารักแบบเจ็บใจจี๊ดจี๊ด
คนมีครอบครัวจะเข้ามาเยี่ยม
คนไม่โสดมาจะทำให้เราทุกข์ใจอะไรอย่างนี้นะคะ
มาเยือน มาทรมาน
สามวันนี้เท่านั้นนะ
อืม
ถ้าไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไปแต่ว่าอย่าไปมีเลยตอนนี้ช่วงนี้สามวันนี้นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะแบบว่า จี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ดจิตใจ ไม่โสดว่ามีคนไม่โสดเข้ามาฮะ
คือนี่นี่ผม เดี๋ยวเดี๋ยวทำรอบนี้กลางวันเดี๋ยวทำรอบนี้ทิ้งรอบไว้กลางคืนอีกรอบหนึ่งดีกว่าเพราะดูว่าทางคนน้อยรอบนี้
เมื่อกี้เราเมื่อกี้คนยังเยอะเลย
อืม นี่รอบน้อยดูดูดิมันชัดน่ะดูจำนวนเวลาก็รู้แล้วเนี่ยเวลาที่เท่ากันเมื่อกี้เข้ามาเยอะแต่ตอนเนี้ยดูดิ เหลือหนึ่งอ่ะ อืม
ห้านาทีนะคะหกนาที
อืม
ใครเข้ามาแล้วนะคะ มีคำว่าสดสีแดงรีบถามนะคะ มีคำว่าสดสีแดงรีบถามนะคะ เพราะว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะ รายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วนะคะ ไม่สามารถสามไม่ไม่สามารถถามได้ ปากแห้ง
อย่าลืมครับ คนละ เก้าพัน
ปากแห้งมาก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเดี๋ยวจะทิ้ง รายการยิปซีโอสิริกรเอาไว้รอบกลางคืนเลยทีเดียวนะ ไว้ทำกลางคืนทีเดียวนะ กดแชร์ออกไปเซ่
เพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชีแรน
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
อ่ะโฆษณาก่อนนะในช่วงนี้
ค่ะ สนใจดูดวงอย่างเป็นส่วนตัวนะคะ เอ่อ ด้วยไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ถามไม่อั้นในราย อ่า สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้น ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ มามะ มาเร็วครับ ถามไหม ไม่ใช่ บอกดิบอก
ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก มา คนชื่อนิวมาถามแล้ว
ไหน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 แชร์ลงกลุ่มแล้วเข้าขอบคุณนะคะ คุณนิว ใจสามียังรักเราไหมคะ เขาคิดจะเลิกกับเราไหมคะ แม่
คือใจเขายังรู้สึกยังไงกับเราตอบแค่นี้เขาไม่เหมือนเขาไม่สบอารมณ์กับเราอ่ะเขาแบบเสียความรู้สึกกับเรารุนแรงอ่ะ พูดตรงๆนะ
อืม
มัน
เรื่องเลิกไม่ดูนะคะ
เรื่องเลิกเราไม่ได้ดูแต่ไพ่มันบอกว่าเขา เสียความรู้สึกกับเรารุนแรงเราไปทำอะไรเขาอ่ะ
คือสามวันนี้เท่านั้นนะจ๊ะอืม
อืมเราไปจกอะไรเขาหรือเปล่าเขาถึงได้แบบรุนแรงรู้สึกแย่ขนาดนั้น
อืม
ไพ่มันออกมาอย่างนั้นนะแค่นั้นนะสามวันนี้นะ คือผมไม่ได้ดูว่าใครจะรักหรือไม่รัก
เขาก็ทุกข์นะ
อืม เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวสักพักเราก็จะไปแล้วเดี๋ยวดูเวลาก่อน เหลืออีกนาทีครึ่ง เดี๋ยวหมดรอบนี้ก็จะพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนค่ำๆนู่นแหละนะทีเดียว นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานเนี่ยท่านก็ มีหลายงานหลายอย่างที่ต้องไปทำให้เสร็จนะ
อืม ไม่เป็นไรอะ
งานของท่านอาจารย์โอเนี่ยมี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่าง ตอนนี้ก็ทำไปแล้วก็ประมาณสัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
อาจารย์ท้า
ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานเนี่ยก็จะไปกินปลากิมไข่เต่านะท่านอาจารย์โอเนี่ย
อ่ะมันไม่หมดอีกเหรอ
ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวท่านอาจารย์โอจะไปกินปลากิมไข่เต่าปลากิมไข่เป็ด
แล้วรู้ได้ไงว่าจะกิน
ปลากิมไข่ห่านนะ <laughs> อาจารย์โอก็ไปหานะเพราะฉะนั้นมาเสียค่าครูดูด้านหลังมันก็ได้นะถ้าอยากดูแบบละเอียดอยากรู้ลึกๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นขนาดไหนยังไงไพ่เก้าสิบเก้าใบนะไพ่สิบใบตอนนี้เวลาก็เหลือไม่เกิน สามสี่ วินาทีผมก็เดี๋ยวจะไปแล้ว
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ
อ่ะบัดนี้ได้หมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปมีอะไรพูดไหม
ก็สำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวด้านหลัง เราก็จะมีเลทพิเศษ
มีทั้งมีทั้งสิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีนะคะ
พิเศษ อืม
แต่ถ้าตรวจองค์ตรวจเทพต้องหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
สามารถดูเรื่องอื่นได้ด้วย